สวัสดีครับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยวันนี้ก็เช้าวันศุกร์ครับผม พามาชมอีกตัวครับผมตัวนี้ครับผม เสียงสวยๆครับผมแล้วก็หล่อด้วยครับผม เดี๋ยวขออนุญาตถอยห่างแล้วก็ไปรับชมครับผม วันนี้ก็มีเที่ยวครับผม สองท่าน ตัวนี้ขวบกว่าๆครับผม ว้าว ไซโลครับผม เสียงตัดสวยครับผม ว้าวด้านหลังครับผม สุดยอดครับผม พร้อมเที่ยวเลยครับผมตัวนี้ ก็สอบถามได้ครับผมพูดคุยกันได้ครับผม ทางไลน์ก็ศูนย์ แปด ห้า สี่ หก ห้า สาม ศูนย์ หก แปดครับผม ทาง เฟซบุ๊ก ก็บ่าวบึงกาฬนอนนาเด้อครับผม เดี๋ยวขออนุญาตถอยห่างครับผมไปรับชมกันเลยครับผม ตัวนี้ไม่เปรียวนะผมนะไม่เปรียว คือพร้อมออกเที่ยวเลย สวยครับผมตัวนี้หล่อมากเลยครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็สอบถามกันได้ครับผม ขอบคุณครับที่รับชมกระบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผม ขอให้มีแต่ความสุขครับผมพบกับวันศุกร์ครับผมวันศุกร์ทั้งวันเลยวันนี้ ขอบคุณมากๆครับผม